สวัสดีครับ ก็พบกับการรีวิวกองทุนนะครับ กองทุนที่ทางบลจ. Asset Plus นะครับกำลังจะอยู่ในช่วง ไอ พี โอ ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบสอง พฤษภานะครับ กับกองทุนที่ชื่อว่ากองทุนเปิด Asset Plus ไทย Top สิบสอง นะครับ ที่มีชื่อว่า เอส พี ที สิบสอง นะครับ ซึ่งถามว่ากองทุนกองนี้นะครับมีลักษณะเด่นจุดแข็งที่แตกต่างจากกองอื่นในอุตสาหกรรมอย่างไรบ้างเนี่ยผมจะ recap ให้ฟัง สั้นๆชัดๆนะครับในทีละประเด็นนะครับก็คือได้ดูในแง่ของตัวฟีเจอร์นะครับสำหรับกองนี้เองครับเป็นกองทุน หุ้นไทยนะครับที่ลองลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยเพียงแค่ สิบสอง ตัวในทุกๆขณะนะครับซึ่งถามว่ากองทุนลักษณะนี้ในตลาดเนี่ยผม เท่าที่ทำการบ้านมานะครับเท่าที่ได้ได้ดูแล้วก็ศึกษาในอุตสาหกรรมมาเนี่ยมีกองลักษณะนี้เนี่ยในตลาดเพียง อยู่ไม่เกินนะครับ สามถึงสี่ กองทุนนะครับซึ่งกองกองนี้นะครับเรานำเสนอในเรื่องของการเน้นลงทุนในหุ้นเนี่ยทำไมต้องเป็น สิบสอง ตัวนะครับแน่นอนว่าเราอยากจะนำเสนอจุดแตกต่าง เรื่องของ High Conviction Fund หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องลงกระจายตัวเยอะขนาดนั้นเราอาศัยนะครับฝีมือในการคัดสรรหุ้นไทยเนี่ยให้ให้ลงทุนมาเนี่ยเพียงแค่ สิบถึงสิบสอง ตัวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ เนี่ยมันจะค่อนข้างตอบโจทย์กับลูกค้าที่บางท่านเนี่ยอาจจะชอบเล่นหุ้นไทยอยู่แล้วนะครับเพียงว่าในช่วงก่อนหน้านี้พอพูดถึงกองทุนหุ้นไทยเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับจริตของเขานะครับไม่ไม่ไม่ตรงกับความต้องการในในเชิงของ risk appetite เท่าไหร่นะครับเพราะว่าการลงกองทุนก่อนหน้านี้นะครับหุ้น หุ้นในกองทุนเนี่ยค่อนข้างกระจายตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา มีการปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยนะครับมันไม่ไม่ค่อย เพิ่มขึ้น ได้สะใจเท่ากับการลงแบบหุ้นน้อยๆตัวเท่าไหร่นักก็เลยเป็นที่มาว่าเราเนี่ยก็เลยอยากจะออกอะไรลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อตอบโจทย์ขาลูกค้าดังกล่าวนะครับในขณะเดียวกันทำไมถึงไม่ได้สิบสองนะครับอีกในหนึ่งก็คือว่านะเพื่อที่จะนะครับอำนวยถึง ในเรื่องของการเข้าถึงของการลงทุนให้กับลูกค้าเนี่ยได้ได้โดยกว้างเนี่ยนะครับแล้วก็สอดคล้องไปกับแนวนโยบายในการบริหารให้มีความคล่องตัวแล้วก็สอดคล้องกับกฎเกณฑ์ของทางสำนักงานนะครับเราก็เลยออกดีไซน์มานะครับเป็นหุ้นสิบสองตัวซึ่งไม่สูญเสีย character นะครับในแง่ของ สิ่งเรียกว่า High Conviction นะครับหุ้นก็ยังลงน้อยตัวอยู่แต่ในขณะเดียวกันก็นำเสนอในเชิงของโอกาสนะครับให้กับนักลงทุนในภาพกว้างนะครับกองนี้นะครับ กองประเภท Retail Fund นะครับนักลงทุนสามารถใช้เงินลงทุนลงทุนได้ โดยไม่ต้องอาศัยเงินจำนวนมากนะครับเพียงมีเงินเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือ ฟีเจอร์ต่างหลัก ที่มาที่ไปทำไมเราถึงออกกอง ที ทเวล นะครับซึ่งถามในส่วนถัดไปว่าแล้ว timing ตอนนี้เนี่ยหลายท่านถามมาว่า โอ้หุ้นไทยนะปัจจุบันเนี่ย ราคาอย่างไรบ้างนะครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆเราไม่อยากจะเรียกมันว่าเป็นเป็นเรื่องดีนะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า แต่ว่าในแง่การลงทุนนะครับในทุกๆที่มีความผันผวนทุกๆวิกฤตมันก็ย่อมมีโอกาสอยู่ในนั้นเสมอครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับในประเทศไทย เราเจอการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า รอบที่สามครับเกิดขึ้นเป็นเป็นผลทำให้นะตลาดหุ้นเนี่ยเริ่มออกทรงแกว่งๆนะครับแล้วก็ถ้า จากข้อมูลที่ผมพูดนะล่าสุดนะตอนนี้เนี่ยนะครับหุ้นไทย มีการปรับตัวลงมานะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสได้ดีในเชิงของ timing แต่เหนือสิ่งอื่นใดมากกว่านั้นนะครับไม่ ไม่ไม่ใช่เพียงแค่ timing ตลาดนะครับแต่ว่า หลักในการเลือกลงทุนสำหรับกองนี้เนี่ยจะชูจุดเด่นในเรื่องของการทำ selection นะครับทำ selection อันนี้มีมีจุดที่น่าสนใจนะครับที่อยากจะเล่าให้ฟังว่าในในปีที่เราเรียกว่าปีที่วิกฤตนะครับอย่างปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับก็ดูนะหุ้นไทยจริงๆเนี่ยจากตัว Set Index เนี่ยนะครับตัว ลงประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราครับแบ่งเป็นกลุ่มของผู้ชนะ สิบสอง อันดับแรก ผู้ที่รั้งท้าย สอง อันดับสุดท้ายเนี่ยเราจะพบว่า performance เนี่ยต่างกันราวๆเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะกลุ่มที่แย่เนี่ยติดลบถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กลุ่มที่ดีเนี่ยนะครับทำได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่าภาพเนี้ยนะครับจะแสดงให้เห็นถึงโอกาสในการลงทุนไม่ว่าจะในวิกฤตอะไรก็แล้วแต่มันจะมีกลุ่มที่เรียกว่า the winner เสมอนะครับเราคงไม่ได้คาดหวังว่า performance ของเราเนี่ยถึง top แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่า เราคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เราน่าจะหา ดีๆในภาวะ แบบนี้ได้นะครับซึ่งถามว่านะครับทาง ผู้บริหารนะครับกองทุน เอส พี ที ทเวล เนี่ยก็เป็นทีมงานเดียวกันกับ ทีมเดียวกันที่เคยดูกองทุนที่เป็น flagship product ของเราอย่าง เอ เอส พี เอส เอ็ม อี ครับซึ่งถือว่าเป็นกองหุ้นไทยขนาดกลางขนาดเล็กที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีมากๆนะครับตั้งแต่จัดตั้งกองมานะครับผ่านวิกฤตนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ผ่านช่วงโควิดมานะ performance กอง เอ เอส พี เอส เอ็ม อี เนี่ยก็สามารถทำได้ดีมากๆเราก็เลยต่อยอดจากสิ่งตรงนั้นเนี่ยนะครับเป็นทีมงานเดียวกันนะ กระบวนการลงทุนเดียวกันนะ ดี เอ็น เอ เดียวกันในการบริหารงานมาเป็นคนเดียวกับที่บริหารกองตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น หลักในการคัดสรรหุ้นซึ่งเป็นจุดเด่นของบลจ.เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีส่วนสำคัญในการที่จะเข้าไปลงทุนในหุ้นไทยในส่วนตรงนี้นะครับทีนี้ น้ำหนักส่วนที่เหลือเรื่องของตลาดย้อนกลับมานิดนึงว่าทำไมตลาดตอนนี้ เรามองว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสเช่นเดียวกันนะครับโควิดรอบที่สองกระทบ แต่จริงๆเนี่ยถ้าดูตั้งแต่รอบแรกที่ผ่านมาเนี่ยบ้านเราก็ถือว่าเป็นตลาดที่เรียกว่า ได้รับผลกระทบหนักที่สุดประเทศหนึ่งในโลกนะครับเพราะฉะนั้นขาเนี่ยเราค่อนข้างเชื่อว่า ในในวันที่เราโดนนะครับหนักๆมาแล้วในรอบแรกนะครับในขาที่มันกลับมาเนี่ย มันก็กลับมาได้อย่างร้อนแรงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ถ้าดูจาก มาตรการต่างๆนะครับแม้ว่า ในในความเชิงความรู้สึกเนี่ยบ้านเราเนี่ย เหมือนจะดูว่าค่อนข้างที่จะ ช้ากว่าที่อื่นไปนะครับแต่ว่าการ เกิดการแพร่ระบาดรอบที่สามมานะครับมองในแง่ดีมันก็พอมีตรงที่ว่ามันเป็นตัวกระตุ้นนะครับให้ภาครัฐเนี่ยเริ่มตื่นตัวนะครับแล้วก็ก่อนอันนี้อาจจะ ประมาทไปนิดนึงนะครับโดยที่อาจจะไม่ได้เตรียมการเรื่องของการจัดการที่ดีพอแต่พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับยกตัวอย่างเช่น การจัดการวัคซีนหน้านี้นะครับ secure ตัววัคซีนเนี่ยก็ประมาณหกสิบล้านโดสเท่านั้นเองแต่หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เกิดเหตุตรงนี้ นะครับก็มีแผนการที่จะ secure วัคซีนที่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงว่าเราน่าจะ secure วัคซีนได้เกือบหนึ่งร้อยล้านโดสนะครับแล้วก็เริ่มมีแผนงานที่ชัดเจนโดยเฉพาะยิ่งมีภาคเอกชนเข้ามาช่วยเหลือ นะในการที่จะกระจายและฉีดวางแผนนะครับก็คิดว่าเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มากขึ้นนะครับก็คาดหวังว่า ภายในสิ้นปีนี้นะครับน่าจะฉีดวัคซีนได้นะครับ at least อย่างน้อยก็น่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอะไรที่เราคาดหวังได้นอกเหนือจากนั้นนะครับถ้าวัคซีนตรงนั้นมาเนี่ยมาตรการระหว่างทางนะครับเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับตัวมาตรการจากทางภาครัฐนะครับแม้ว่าอาจจะมี ในบางมาตรการอาจจะไม่ถูกใจยังดีกว่าไม่มีในในมุมมองที่เรามองนะครับก็ พอมีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแต่ต้นปีเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและครึ่งอาจจะมีพิจารณาเรื่องเฟสสามที่จะเข้ามาประคองนะครับเรื่องของภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบ การที่มี ล็อกดาวน์เกือบล็อกดาวน์ในรอบสามว่านะครับนอกจากจะมีเรื่องเรื่องของเราเที่ยวด้วยกันเราชนะเรารักเรารักกันนะครับหรือโครงการประกันรายได้ต่างๆซึ่งใน ปลายของทางภาครัฐบาลก็คิดว่าน่าจะพอเยียวยาได้บ้างนะครับก็ในลักษณะทีมเนี่ยเรามองภาพแมกโครเนี่ยคงไม่ได้คาดหวังว่ามันจะกลับมาได้เร็วขนาดนั้นแต่ระยะเวลา มันอยู่ใน เกณฑ์ที่คาดหวังผลได้ระยะสักหกถึงสิบสองเดือนเป็นอะไรที่เราว่าลงทุนแล้วเนี่ยน่าจะคาดหวังผลจาก การปรับตัวตรง ภาพแมกโครหรือภาพตลาดได้เช่นเดียวกันนะครับนี้ ถามว่าลักษณะการที่กองนี้ไปลงทุนนะครับมีหลักๆอยู่ด้วยกัน ธีมนะครับเอาเป็นภาษาง่ายๆนะครับทาง Asset Plus เนี่ยใช้เป็นคำติดปากเราใช้คำว่า เอ เอส พี Fund Team นะครับก็คือชื่อเหมือนบลจ.ของเราเลยเพียงแต่ว่าในแต่ละตัว จะมี ความหมายนัยยะไม่เหมือนกันนะครับอย่างตัว A เนี่ยเราคือสิ่งที่เรียกว่า Amazing Thailand นะครับอย่างที่ทราบกันนะครับว่าครั้งหนึ่งประเทศไทยเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบเก้า เราเคยรับนักท่องเที่ยว จุดสูงสุดเนี่ย เกือบสี่สิบล้านคนนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะรายได้จากภาคการท่องเที่ยวเนี่ยหายไปแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราคาดหวังเรามองเห็นช่วงปลายปีเราสามารถฉีดวัคซีนได้ตามแผนจริงๆรวมกับบริบทประเทศโดยรอบสามารถที่จะ ฉีดได้ในเกณฑ์ที่ดีซึ่งณปัจจุบันประเทศชั้นนำแล้วเนี่ยอย่างสหรัฐอย่างอังกฤษเองหรือยุโรปเองเริ่มที่จะฉีดได้เยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นยอดนักท่องเที่ยวช่วงปลายปีหรือ คิว สี่ เนี่ยน่าจะกลับมาได้ในระดับสัก ห้าถึงสิบ ล้านคนเป็น base case ที่เรามองแล้วก็จะเริ่มกลับมาได้สัก ยี่สิบ ล้านเนี่ยภายในปี สองพันสอง สองพันยี่สิบสอง นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ที่เรามองเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็น wild card ของเราอีกอย่างหนึ่งสำหรับเรื่อง เรื่องการท่องเที่ยวนะครับมาตัว S อันนี้หมายถึงสิ่งที่เรียกว่า Superfood นะครับ Superfood ในช่วงที่ผ่านมาถือว่าเป็น story ใหม่ ในตลาดหุ้นไทยนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับกัญชากัญชงนะครับโดยเอาสองวัตถุดิบนี้ ใช้นะครับในผลิตภัณฑ์เพื่อเสริมเพื่อเพิ่มสุขภาพนะครับเรื่องของอาหาร ต่างๆเรื่องการรักษาอันเนี้ยนะครับมันก็เป็น New S Curve ให้กับ บ้านเราด้วยเช่นเดียวกันรวมถึงนะครับในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Beyond Meat หรือว่าการพัฒนานะครับอาหารประเภท เหมือนเหมือนเนื้อเหมือนเนื้อสัตว์แต่ไม่ได้ผลิตจากเนื้อสัตว์เราอาจจะกินเบอร์เกอร์นะแต่เป็นเบอร์เกอร์ที่ทำจากพืชอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับในธีม Superfood เนี่ย ทางบลจ.มองว่า เป็น New S Curve ให้กับไทยได้เช่นเดียวกันแล้วก็จะเป็นหนึ่งในธีมที่เราเน้นมากๆในช่วงจัดตั้งกองตรงนี้นะครับ มานะครับตัว P ก็คือเรื่องของตัว Power of Clean Energy เพราะหลังจากก่อนหน้านี้จริงๆมันอยู่ในกระแสเรามาสักระยะละว่าการกลับมาของโจไบเดนนะครับทำให้ คนนะครับเริ่มเชื่อแล้วแหละว่าสิ่งที่เรียกว่าพลังงานสะอาดเนี่ยมันไม่ได้ไกลเกินตัวไปแล้วมันกำลังจะ มาแล้วจริงๆนะไม่ใช่แค่ความฝันอยู่ในอากาศเพราะไบเดนเนี่ยเขาก็ผ่านร่างประมาณมาเรียบร้อยแล้วในตัวของตัวสอง trillion นะครับอันนั้นเนี่ย แผนใหญ่ๆในไส้ของสอง trillion ก็คือในการพัฒนา infrastructure เพื่อสนับสนุนในเรื่องของพลังงานสะอาดรวมถึงเรื่องของ เรื่องของ อ่า อี วี car เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญที่ทำให้คนเชื่อนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันตัดภาพมาเมืองไทย เป็นจุดทำให้จุดกระแสเรื่องพลังงานสะอาดที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คืออีกธีมหนึ่งที่น่าสนใจ นี่ถัดมานะครับ เรื่องของ Farm Income Growth นะ ก่อนหน้านี้นะครับ ประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเจอภาวะภัยแล้งหนักหนาสาหัสเหมือนกัน ปีนี้ภาพค่อนข้างกลับกันนะครับ เพราะว่า ปีนี้ถ้าสังเกตจากปริมาณน้ำฝนในเขื่อนต่างๆเนี่ยเริ่มดูดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของฝั่งตัว supply ก็มีปัจจัยที่คอยหนุน เช่นเดียวกันในฝั่งของฝั่งที่เป็น demand นะครับ demand ในประเทศอาจจะยังต้องใช้ระยะเวลา แต่ demand จากภาคที่เป็น global recovery นะครับ ประเทศชั้นนำ ฉีดวัคซีนแล้วกลับมาเปิดเมืองได้แล้วเนี่ยอย่างสหรัฐ แล้วก็ที่ตามมาก็คือในฝั่งยุโรปน่าจะกลับมาได้ดีนะครับ ก็ทำให้ บริบทโดยรอบเนี่ยก็จะมี demand ที่เกิดขึ้นจากบรรดาประเทศที่เริ่มมาเปิดเมืองได้แล้ว มา consumption ในเลเวลที่สูง เทียบเคียงกับช่วงก่อนเกิดวิกฤตเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ในการส่งออกภาคการเกษตรซึ่งเป็นจุดแข็งของบ้านเราเนี่ยจะกลับมาได้ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นตัว F ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เน้นตอนจัดตั้งกองตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับถัดมานะครับก็คือตัว upward revision ภาษาง่ายๆคือในส่วนของตัวเรียกว่า earning upgrade นะครับที่แล้วตลาดหุ้นไทยเนี่ยโดนทำโทษไปค่อนข้างแรงนะ เอ่อ earnings เหลือเชื่อนะครับว่าเราเราจะเห็นเห็นหลักประมาณสัก สี่สิบ ปลาย ห้าสิบ ต้นๆระดับเราเคยทำได้ในระดับร้อยกว่านะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นอีก wild card หนึ่งนะครับ แล้วก็คิดว่าปีนี้เราคงไม่ได้คาดหวังว่าจะกลับไปถึงที่เราเคยทำได้ดีในอดีต แต่ว่าขอกลับมาสัก ครึ่งหนึ่งนะครับ จาก ห้าสิบ เนี่ยมีการอัปเกรดไปสัก หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็น wild card ที่ดี แล้วก็เป็น catalyst ที่สำคัญในการที่จะ พยุงให้หุ้นไทย มาได้ดีนะครับ เพราะว่าจะเป็น element ที่สำคัญนะ หลังจากที่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นที่มันพยุงขึ้นมาได้เนี่ยมันเป็นผลมาจากตัว พี อี related นะครับ อันเป็นผลมาจากสภาพคล่อง นะครับที่อัดฉีดกันมาทั่วโลกนะครับเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นปีของการที่ดู driver สำคัญก็คือในเรื่องของ earning แล้วก็หุ้นไทยเนี่ยปีแล้วเนี่ยโดน downgrade ไปเยอะนี้ขอให้กลับมาสัก สิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมมองว่าจะเป็น element ที่สำคัญที่น่าสนใจมากๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเราเห็นทรายของกลุ่มพลังงานปิโตรเคมีคอลเนี่ยเริ่มกลับมาจากภาพของ global demand เริ่มเข้ามาในส่วนของกลุ่มพลังงาน รวมถึงกลุ่ม banking sector นะครับ การประกาศผลประกอบการออกมาในรอบล่าสุดนี้ก็ถือว่าประกาศออกมานะครับไม่ได้ไม่ได้ในบางตัวเนี่ยไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีดีแค่ในส่วนของการตั้งสำรองที่ลดลง ครับแต่มาในส่วนของเรื่องของ earning quality ที่เริ่ม พอมีมีเห็นบ้างนะครับ อันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งที่สำคัญที่เขาเน้นนะครับช่วงการจัดตั้งกองนะครับส่วนถัดมาเป็นตัว wild card แล้วนะครับ คือในส่วนของตัว normalization หรือ new normal แน่นอนพอเกิดโควิดเกิดขึ้นนะครับเขาก็มีการเรียกว่าทำให้ วิถีชีวิตในการใช้ชีวิตใช้ชีวิตของพวกเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ ในเรื่องของการสั่งอาหาร Delivery นะครับ การช้อปปิ้งออนไลน์ รวมถึงครับในในส่วนของตัวการคำนึงถึงสุขอนามัยที่มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นการใส่หน้ากาก การใช้แอลกอฮอล์ การใช้ถุงมือต่างๆเนี่ยนะครับ พวกนี้ได้รับประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็คิดว่าพอเกิดเหตุโควิดเนี่ยมันเป็นการเร่ง catalyst ให้เกิดขึ้นได้เร็วขึ้นในบ้านเรานะครับ แล้วก็มีโอกาสทางธุรกิจ โอกาสทางลงการลงทุนเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายตัว D นะครับ domestic demand คือ ถ้าเราเชื่อว่า จบได้ ซึ่งอาจจะไม่เร็วนะครับ อันนี้ต้องต้องยอมรับตามตรง แต่ว่าเรามองอยู่ว่า range ในการที่มันจะลงทุนแล้วเห็นเห็นเห็นผลลัพธ์จริงๆเนี่ยหกถึงสิบสอง เดือนเนี่ยเป็นระยะที่พอเหมาะพอควรนะครับ ไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไป แล้วก็อยู่ในขอบเขตขอบข่ายที่เราคิดว่ามันน่าจะ pay off ออกมาได้ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับ หลังจากที่ทุกอย่างในเศรษฐกิจบ้านเราเริ่มที่จะเข้าสู่สภาวะปกติได้เมื่อไหร่นะครับภาคการบริโภคในประเทศจะกลับมาได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ชื่อว่าตัว D นี้ถามว่าในบรรดาเจ็ดตัวกองที่ที่เราเน้นนะครับ recap ไปครั้งหนึ่งเน้นในช่วงจัดตั้งกองทุนมีสามธีมนะครับที่หนึ่งคือ Superfood สองคือ Farm Income Growth แล้วก็ทีมที่สามคือตัว Upward Revision นี่คือสามธีมหลักๆที่เราใช้กันนะครับ อันนี้ผมพูดมาซะเยอะแล้วนะเรื่องฟีเจอร์หลักๆนะครับ เรื่องของแนวทางการลงทุนทีนี้อยากจะมาเรียนเพิ่มเติมว่าแล้วนะกระบวนการนะครับในการคัดสรรลงทุนเนี่ยเราใช้อะไรบ้าง แน่นอนเรา Universe การลงทุนเนี่ยเราสามารถลงทุนในหุ้นที่เป็น เซ็ต เอ็ม ไอ ได้ประมาณ หกร้อย บริษัท แต่จะอยู่ในขอบเขตใน Universe เราเนี่ยหนึ่งร้อย บริษัท แล้วในในหนึ่งร้อย บริษัทเนี่ยเรานะครับ ใช้กระบวนการลงทุนที่เรียกว่า investment scorecard ในการให้คะแนนหุ้นใน หนึ่งร้อย ตัวที่อยู่ในใน Universe ของเรานะครับผ่านกระบวนการ investment scorecard เนี่ยเราก็จะคำนึงถึงปัจจัยนะครับในเชิงคุณภาพแล้วก็เชิงปริมาณในสัดส่วนที่เท่าๆกัน ในเชิงปริมาณนะครับก็เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเลข เชิงคุณภาพก็อาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับดูภาพธุรกิจภาพอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ดูเรื่องของ business model นะครับอันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นอะไรที่เป็น ต้องได้เป็นตัวเลข quantitative นะครับก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับ momentum นะครับ valuation แล้วก็เรื่อง quality ของตัวบริษัท อันนี้รวมกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี้ในร้อยบริษัทก็จะมีคะแนน หนึ่งร้อย ตัวนะครับแล้วก็จับ หนึ่งร้อย บริษัทเนี่ยมาเรียงอันดับครับจากอันดับที่หนึ่งจนถึงอันดับสุดท้ายร้อยบริษัทนี้ แล้วก็คัดเหลือ สามสิบ บริษัทที่ดีที่สุดนะครับมา discuss เชิงลึกกันทีมการลงทุนเพื่อหาหุ้นที่ดีที่สุดที่ดีที่สุด สิบสอง ตัวนะครับ อันนี้ก็ แนวทางในการบริหารนะครับ ถามว่า อาจจะมีคำถามเพิ่มเติมว่าแล้ว หุ้นในกองกองนี้นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลง มากน้อยเท่าไหร่นะครับเปลี่ยนแปลงด้วยความถี่เท่าไหร่ต้องบอกก่อนว่าในในการที่จะระบุเป็น target turnover ratio หรือว่าการเปลี่ยนแปลงหุ้นแบบนั้นเนี่ยเนื่องจากกองเราเป็นแบบ purely bottom up นะครับ เราไม่ได้มีการกำหนดที่เป็นตายตัวแบบนั้น แต่เราจะมีอีเวนท์ที่เอื้อต่อการหุ้นเนี่ยทุกๆเดือนกล่าวคือก็คือมีมีการประชุมใหญ่ครับของของทีมการลงทุนเนี่ย สัปดาห์สุดท้ายของทุกเดือนนะครับ เพื่อ discuss หุ้นที่ดีที่สุด สิบสอง ตัว การลงทุนในกองนี้ ครับ แล้วก็จะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงหุ้นได้ แต่จะเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อหุ้นที่เขามองนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงของพื้นฐานอย่างมีนัยสำคัญเท่านั้นนะครับ อันนี้คือ key message ที่ที่หยิบมาเล่า ให้ฟังครับ ทีนี้ถามว่าแล้วในในในเชิงของตัว ตัวเอ่อถ้าแบ่งเป็นเงินร้อยบาทของผู้ลงทุนนะครับว่า เออเงินร้อยบาทของเราเนี่ยจะลงทุนเน้นหนักไปทาง sector ไหนนะครับ เป็นกลุ่ม Big Cap Mid Cap Small Cap อย่างไรนะครับ ต้องออกตัวก่อนว่ากองนี้นะครับ เราเน้นลงทุนแบบ Purely Bottom Up ดู หุ้น รายตัวหลักนะครับ เพราะฉะนั้นการให้ target เป็นเชิง sector หรือว่าเป็นเชิง market cap เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมในการบริหารนะครับ เราจะให้ลักษณะในที่ว่า characteristic แบ่งตามลักษณะของประเภทหุ้นที่เขาเข้าไปหา เข้าไปลงทุนนะครับ โดยแบ่งเป็น สาม กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มที่เป็น value กลุ่มเน้นคุณค่านะครับ กลุ่ม growth เน้นการเติบโต แล้วก็กลุ่ม turnaround ที่เกี่ยวข้องกับเข้าไปหาพวกบริษัทที่เกิดเหตุพิเศษทำให้ราคาอาจจะตกแต่พื้นฐานไม่ได้เปลี่ยน ถือเป็นโอกาสในการที่จะดีดกลับขึ้นมาได้ดี อันนี้เราเรียกว่า turnaround ซึ่งน้ำหนักของตรงนี้เราจะเน้นหนักทาง value กับ growth นะครับซะเยอะ ส่วน turnaround เนี่ยขึ้นกับโอกาสในการลงทุนที่จะ show up ขึ้นมาณขณะนั้นๆนะครับแบ่ง budget เนี่ยกลุ่ม value growth เนี่ยค่อนข้าง dynamic นะครับประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เป็น special situation อย่าง turnaround stock เนี่ยครับเราให้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ เป็นเป็นลักษณะ character ของที่อยากจะให้ให้จดจำเอาไว้นะครับทุกขณะ สิบสอง ตัวนะครับอาจจะลงเกินได้นะตามนโยบายที่เราจดเนี่ยอาจจะถึง สิบห้า ต้องลดกลับมา สิบสอง ภายใน เก้าสิบ วันนะครับก็คือพยายามรักษาให้เหลือ สิบสอง ตัวทุกขณะครับ ก็นะครับสำหรับกองนี้นะครับเราจัดตั้งไว้เนี่ยนะ ที่ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็ สำหรับในแง่ของ ไอ พี โอ เนี่ยเราจะเริ่ม ไอ พี โอ ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงนะครับ สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับก็เป็นกองที่เราอยากจะฝากไว้นะครับผลของ Market นั่นก็ส่วนหนึ่งแต่อยากจะให้นึกถึงมากๆในส่วนของฝีมือ การคัดสรรหุ้นนะซึ่งเราก็เชื่อมั่นว่าบลจ. Asset Plus เรานะครับมีทีมงานที่สามารถคัดสรรหุ้นได้ดีมากๆนะครับจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตครับแม้ว่าโอเคเราไม่ได้การันตีเรื่อง performance ในอนาคตนะครับแต่ track record ก็สิ่งสำคัญในการพิจารณาซึ่งในอดีตที่เราก็ผ่านมานะครับก็อยากจะสร้างความเชื่อมั่นนะครับสำหรับ ของ เอ เอส พี ที สิบสอง นะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่า Asset Plus ไทย Top สิบสอง นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับการรีวิวกองทุน ไอ พี โอ ของเรานะครับก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับถ้ามีโอกาสเราก็จะมาพบกันกับกองทุน ไอ พี โอ ครั้งถัดไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ